สวัสดีครับผมผมกอล์ฟ Riding ครับวันนี้ทีมงาน Riding เราจะมารีวิวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของ Yamaha นะครับซึ่งบอกว่าเป็น Tenere เจ็ดร้อย หรือ ที เจ็ด เองนะครับซึ่งก็เปิดตัวไปในงาน Motor Expo เมื่อปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับตอนนี้ตัวเป็นๆมาถึงประเทศไทยแล้วแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสมาขับขี่แล้วจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูในส่วนของตัวรถก่อนนะครับมิติตัวรถนะครับแล้วก็ออปชันที่ให้มาต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมีการออกแบบตัวรถค่อนข้างที่จะแบบเพรียวกระทัดรัดแน่นอนว่าในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวในการควบคุมนะครับช่วงหน้าที่ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับวิสัยทัศน์ในการมองค่อนข้างที่จะชัดเจน เบาะนั่งนะครับก็เรียกได้ว่ามีการดีไซน์รับตั้งแต่ถังน้ำมันมาเลยนะครับความสูงระดับผมก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดสามารถที่จะเอาปลายเท้านะครับนั่งแล้วปลายเท้าลงไป control รถได้นิดหนึ่งนะครับนะครับในส่วนของท่านั่งนะครับพักเท้านะครับ footplate วางได้ค่อนข้างที่กระชับนะครับไม่เยื้องหน้าหรือเยื้องหลังนะครับอยู่ศูนย์กลางเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางเท้าการหนีบรถอันนี้สะดวกสบายเป็นโช้คอัพหน้าแบบ upside down มาให้นะครับโช้คหลังก็เป็นแบบสปริงเพราะฉะนั้นก็มีการปรับค่าตั้งได้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะฮะในส่วนของเบรกตัวนี้เป็น twin disc หน้านะครับเป็น twin disc เบรกหน้าคู่แล้วก็ disc หลังซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในการที่จะต้องใช้เบรกนะครับวงล้อนะครับตัวนี้เป็นวงล้อแบบซี่ลวดแน่นอนว่าในเรื่องของการให้ตัวนะครับการฝ่าอุปสรรคค่อนข้างที่จะทำงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนของยางก็เป็นยางกึ่งมาให้สามารถใช้ทั้งออฟโรดและออนโรดได้ก็ขับขี่ได้ทั้งทางวิบากแล้วก็ทางเรียบนั่นแหละครับนะฮะสำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับวันนี้ได้มาลองในสนามที่บ่อดินนะครับกับ Tenere เจ็ดร้อย หรือ ที เจ็ด อารมณ์เป็นอย่างไรแวบแรกที่เห็นนะครับรถดูเหมือนจะใหญ่มิติตัวรถต่างๆนะครับแต่พอได้ขึ้นไปคร่อมจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกถึงความสบายนะครับความเพรียวไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันหรือว่าความเพรียวของช่วงหน้าทำให้เราเนี่ยเวลาขี่ไปเจออุปสรรคนะครับเราจะมองเห็นได้อย่างง่ายดายทั้งซ้ายและขวาว่าจะเป็นร่องเป็นหลุมเป็นเนินนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองด้านหน้านะครับค่อนข้างที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าในเรื่องของมิติการนั่งนะครับกับแฮนด์เนี่ยแล้วก็เบาะเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับแขนก็ไม่ค่อยตึงเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางเรียบหรือทางวิบากที่ต้องไปเจอเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เมื่อยในการควบคุมนะครับในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะประทับใจเพราะว่าเครื่องยนต์สองสูบเจ็ดร้อยซีซีที่มีกำลังแรงบิดแรง torque ในช่วงต้นค่อนข้างที่จะมารุนแรงมหาศาลและก้าวร้าวเลยทีเดียวนะครับเปิดคันเร่งนี่นะครับจะมาอย่างรวดเร็วมากจะเร่งแซงหรือจะดันขึ้นเนินหรือจะโดดเนินหรือจะไต่ขึ้นเนินชันนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเป็นช่วง ที่ว่าการอัตราอัตราทดเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะยาว บิดเกียร์หนึ่งเนี่ยลากได้ยาวๆ เกียร์สองลากยาวๆ และแรงบิดแรง torque ที่ให้มา มันค่อนข้างที่จะตอบสนองนะครับ ง่ายต่อการที่เราจะต้องออกตัว หรือ จะเร่งคันเร่งออกจากโค้งต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำงานได้รวดเร็ว รอบเครื่องยนต์ทำงานได้ smooth มาก เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ลากได้แบบยาวๆ ซึ่งแตกต่างจากรถ adventure ทั่วไปที่มีในช่วงอัตราทดระหว่างเกียร์สั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆว่าคนที่ขับขี่ไม่ค่อยแข็งกลัวในเรื่องของรอบตึงขี่แล้วก็โดด เกียร์ชิด อันนี้ลืมไปได้เลย แล้วคุณจะสนุกกับการขับขี่โช้คอัพที่เป็น upside down ที่ให้มานะครับการซับแรงนะครับทำงานได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยทีเดียวทำให้เราควบคุมรถได้นะครับไม่เหวอไม่มีการส่าย นะครับในส่วนของโช้คอัพหลังอันนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยแรงบิดแรง torque ของเครื่องยนต์ กับ โช้คหลัง นะครับอาจจะมีบ้างในช่วงของการเปิดคันเร่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองท้ายอาจจะมีโยนมีปัด ซึ่งก็เป็นในเรื่องของความสนุกที่หลายๆคนอยากสัมผัสกับการออกรถออกคันเร่ง เดินคันเร่งเร็วๆนะครับบิดแบบ เรียกว่ากระทันหันนะครับรถจะมีอาการปัดนะครับแต่ไม่ใช่เสียการทรงตัวมันเป็นอารมณ์ของรถ นะในส่วนของระบบเบรก อ่านี้ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มและก็เหมาะสมเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นดิสหน้าแบบคู่ นะครับแล้วก็ดิสหลังจานเดี่ยว ซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของการที่จะใช้เบรกอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่า รถสไตล์ adventure รถวิบากเนี่ย ใช้ engine เบรกซะส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถไม่เสียการทรงตัวเราใช้เบรกหนักๆเนี่ย รถอาจจะมีอาการส่วนเบรกหลังนะครับเรามีในช่วงของการดันลงเนินชัน ใช้เบรกหลังช่วยชะลอเอออันนี้มันทำให้เราไม่พะวงว่ารถจะมีอาการเสียการทรงตัวหรือจะถลายลงไปเร็ว นะครับมันทำให้เรามั่นใจได้ในการขับขี่ นะครับก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมๆแล้วนะครับวันนี้ยืนขี่ก็สนุกนั่งขี่ก็สบายนะครับขี่สนุกครับ Tenere เจ็ดร้อยหรือว่า ที เจ็ด รับรองว่าถ้าใครได้สัมผัสแล้วจะหลงรักกับรถสไตล์รถ adventure กับ Tenere คันนี้ครับ สำหรับ biker ท่านไหนสนใจอยากสัมผัสกับ adventure กับความสนุกแบบนี้นะครับก็ลองไปที่ Yamaha Rider Club ได้เลยนะครับมีรถ demo ให้คุณได้ลองขับขี่ แล้วคุณจะรู้ว่าอารมณ์เปลี่ยนเป็นอย่างไรอ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับไปลองดูแล้วกันขี่ก่อนจะรู้ถึงอารมณ์อย่างที่บอกและคุณได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมาให้ดีว่าครั้งต่อไปในเรื่องของการรีวิวนะครับเราจะรีวิวรถสไตล์ไหน วิบากสปอร์ต automatic adventure หลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ที่เราจะมามอบความสะใจกับสาระ ใน Riding ให้คุณได้ชมกัน วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ